เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นายศรีธรรม ราชแก้ว นายอำเภอเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมพิจารณากลุ่มเป้าหมายเพื่อดำเนินโครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางให้ครอบครัวมั่นคงมีความสุข สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน และเพื่อบูรณาการความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางให้ครอบคลุมทุกมิติ แบบองค์รวม และให้กลุ่มเปราะบางสามารถเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการได้ ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นางปิยพร ดวงมณี รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ที่ประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองสุพรรณบุรี